ในคลิปนี้นะครับมาดูต่อนะครับในส่วนของคำขอท้ายฟ้องคดีอาญานะครับพอดีเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้พูดถึงคำขอท้ายฟ้องเอาไว้นะครับคำขอท้ายฟ้องคดีอาญานะครับจะใช้แบบพิมพ์หมายเลข6นะครับ เป็นแบบพิมพ์แบบ6นะครับ แล้วก็ขอท้ายฟ้องคดีแพ่งเนี่ยจะเป็นแบบพิมพ์แบบ5นะครับดูจากเลขตรงนี้ได้ แบบพิมพ์แบบ6นะครับหรือว่าแบบพิมพ์แบบ5ในฟ้องแพ่งเนี่ย เมื่อพลิกด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้าพอพลิกด้านหลังก็จะเห็นเป็นชื่อของผู้เรียงแล้วก็ผู้เขียนหรือพิมพ์นะครับ ในด้านหน้านะครับหน้าแรกก็จะระบุประมวลกฎหมายอาญามาตรา177 180อันนี้ก็คือ เอามาตามที่ข้อสอบระบุมาตรามานะครับก็ตรงไปตรงมาถูกต้องนะครับไม่ผิดกติกา แต่ว่าที่ เรียนไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับที่บอกพวกเราไปตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือว่าความจริงเราน่าจะ ใส่มาตรา 83 นะในฐานะตัวการลงไปด้วยได้นะครับเนื่องจากว่า เรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเฉลยเองเขาก็ไม่ได้ใส่นะครับถามว่าจำเป็นต้องใส่ 83 ไหม ในตามหลักกฎหมายจริงๆนะครับไม่ได้จำเป็นเพราะว่า 83 เนี่ยเป็นเรื่องของ หลักการของ ความรับผิดทางอาญานะครับไม่ใช่บทบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำว่าเป็นความผิด คือไม่ใช่เนื้อหาของการ กระทำว่าแบบไหนเป็นความผิดนะครับแต่ว่าเป็นการปรับบทเรื่องของการกระทำความผิดด้วยกันหลายคนที่เรียกว่าตัวการ ดังนั้น นะฮะดังนั้นไม่จำเป็นต้องใส่มาตรา 83 นะแต่ว่าอย่าง การฟ้องของพนักงานอัยการนะครับก็ใส่นะหรือว่าหลายๆท่านก็ใส่นะครับทนายความฟ้องคดีให้กับลูกความ นะอันนี้ก็ จะไม่ใส่ก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับ จะมีปัญหาก็อยู่ก็คือตรงนี้นะครับขอให้ศาลออกหมายนัด แล้วก็จะต้อง อ่านข้อความให้มันสอดคล้องกันเป็นข้อความต่อเนื่องกันว่าขอให้ศาลออกหมายนัดจำเลย มา ขีดโยงขึ้นไปไต่สวนมูลฟ้อง นะและ เรียกจำเลยนะมาพิจารณาพิพากษาลงโทษตามกฎหมาย ข้อความเต็มๆควรจะเป็นอย่างนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะคือ มันไม่สามารถที่จะใส่ นะโดยที่ไม่ขีดตรงนี้ได้นะถ้าใส่ตรงนั้นถ้าใส่ตรงช่องนี้ผมมักจะ ให้ใส่ตรงช่องนี้ว่าขอให้ศาลออกหมาย นัดจำเลยมาไต่สวนมูลฟ้องผมจะใส่ว่านัดจำเลยมาไต่สวนมูลฟ้อง อย่างนี้เลย และ เรียกจำเลยมาพิจารณาพิพากษาลงโทษใส่ไปเลยแบบนี้ได้ หรือว่าจะใส่แบบเฉลยเขาใส่ ก็โยงขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่าไต่สวนมูลฟ้องและเรียกจำเลยมาพิจารณาพิพากษาลงโทษ แบบที่เขาใส่ก็ใช้ได้เหมือนกันความจริงมันโยงจากตรงนี้ มันโยงจากนัด ไต่สวนมูลฟ้องอยู่ติดกัน นะแต่ว่าเข้าใจว่าอันนี้เขาใช้พิมพ์ดีดพิมพ์หรือเปล่าหรือว่าโปรแกรมมันไม่ สามารถที่จะใส่ได้ความจริงตรงนี้แก้ได้นะฮะในการทำงาน แต่ในการสอบเราอาจจะแก้ไม่ได้ แล้วก็ เนื้อหานะครับ เนื้อหาในหน้าแรกนะครับหมายนัดใช่ไหมไม่มีการขอให้นับโทษต่อไม่มีการขอให้เพิ่มโทษก็จะไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับคือไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ถ้ามีเรื่องการขอให้เพิ่มโทษขอให้นับโทษต่ออย่างนี้หรือว่าขอให้ใช้วิธีการเพื่อความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มเติมจากการขอให้ลงโทษตาม2มาตรานี้นะครับจะต้องใส่เอาไว้ในคำขอข้อ1 2 3ในส่วนนี้ นะหรือว่าคดี แพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับเวลาที่เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับก็จะต้องมาใส่เรื่องของค่าเสียหายที่ต้องการให้จำเลยชดใช้ให้นะครับข้าพเจ้าได้ยื่นคำฟ้องสำเนาถูกต้องมาด้วย2ฉบับความจริงเขาก็นิยมใส่ตัวหนังสือกันใช่ไหมแต่ว่าจะใส่ตัวเลขตัวหนังสือก็ได้ ทีนี้ เรื่องของลายมือชื่อโจทก์เนี่ยสำคัญ ทีนี้ทนายความลงไม่ได้ คำฟ้องคดีอาญาเป็น เอกสารทางกฎหมายน่าจะ ไม่กี่อย่างนะ นอกจากบัญชีเครือญาติหรือว่า ใบแต่งทนายที่ตัวความต้องเซ็นเองก็จะมีคำขอท้ายฟ้องอาญา นะอันนี้คือแบบ6หน้าแรกนะ โจทก์ต้องเซ็นเอง ทนายความเซ็นไม่ได้ เพราะว่าต้องการให้รู้ว่าใครเป็นคนรับผิดชอบหากฟ้องอาญา เป็นฟ้องเท็จคนที่เป็นโจทก์ต้องรับผิดชอบ ทนายลงไม่ได้ ถ้าทนายความลงศาลก็จะสั่งให้แก้ไข นะถ้าแก้ไขไม่ได้เลยชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไปก็ มี โอกาสที่จะต้องย้อนสำนวนหรือว่า นะศาลสูงก็สั่งให้ศาลชั้นต้นสั่งให้มีการแก้ไข นะ เดิมทีเดียวศาล ยกฟ้องเลยนะครับ นะเป็นกรณีที่ไม่มีชื่อของโจทก์นะหรือปัจจุบันศาลก็อาจจะยังยกฟ้องอยู่ด้วยซ้ำไป พอมันเลยศาลชั้นต้นไปแล้วขึ้นไปถึงศาลสูง เพราะฉะนั้นต้องใส่ชื่อโจทก์ตัวความเท่านั้นนะครับอย่าใส่ชื่อทนายความ นะส่วนพลิกมาอีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นชื่อผู้ เรียงและเขียนก็เป็นชื่อของทนายความนะครับ เราไม่ต้องไปใส่ว่านายเกียรติศักดิ์รักยุติธรรมทนายความโจทก์ไม่ต้องนะครับ ก็ใส่แบบที่น้องคนนี้เขียนมาก็ใช้ได้ ต้องไม่ลืมขีดคำว่าหรือพิมพ์ออกด้วยนะครับ ดูเฉลยนะครับ เฉลย คำขอท้ายนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เฉลยเขาก็จะดึงนะครับเขาชอบดึงเอาไปใส่เรียงและเขียน เพราะว่าเป็นคนเดียวกันเขาก็เลือกใส่เฉพาะช่องบนแล้วก็เหมือนรวบรัดนะไปเลย ทีนี้นอกจากคำขอท้ายฟ้องอาญาเนี่ยนะรอบนี้เขาเขียนมรรยาททนายความมาด้วยนะครับมรรยาททนายความจะอยู่ในข้อสอบข้อที่ 6 ก็ 10 คะแนน ผมว่า 10 คะแนนกับการเขียนกระดาษ A4 หรือกระดาษคำตอบ 1 หน้าเนี่ยคุ้มนะ อันนี้เขียนเหมือนเฉลยเลยนะฮะก็คือจะยกข้อบังคับ สภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความพ.ศ. 2529 ขึ้นมาก่อน เวลา แพทเทิร์นแรกหรือว่าย่อหน้าแรกรูปแบบ เป็นย่อหน้าแรกเลยจะต้องเขียนข้อของมรรยาททนายความ ที่จะใช้ปรับบท พูดง่ายๆคือที่ จะ ปรับบทว่าเป็นความผิดอ่ะ เหมือนตัวบทประมวลกฎหมายอาญาเวลาเราเขียน ข้อสอบสมัยปริญญาตรีว่า หลักกฎหมายข้อนี้ วางหลักไว้กำหนดไว้ว่า เอาหลักกฎหมายขึ้นมา ยันนะมาเขียนไว้ย่อหน้าแรกเขาก็จะเขียนข้อ7นะเบิกความหรือทำเอกสารหรือพยานหลักฐานเท็จนะครับ ข้อ 8 สมรู้ โดยตรงทางอ้อมเพื่อทำเอกสารหลักฐานเท็จนะครับประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนศีลธรรมเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติคุณ ของทนายความ ข้อ 18 เข้าใจว่าเป็นข้อ ที่เป็นตัวบทกว้างๆนะเอาไว้ปรับบทกรณีที่หา ข้อบังคับข้อใดที่ปรับกับข้อเท็จจริงนั้นๆโดยตรงไม่ได้ ก็จะมาใช้เรื่อง ฝ่าฝืนศีลธรรมอันดีนะครับเหมือนกับเรื่องกรณีที่ทำนิติกรรมสัญญาแล้วมันฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยอย่างนั้นนะครับ ก็ สามารถที่จะมองได้กว้างๆนะ มีหลายท่านถามว่า ทนายความไปอาบอบนวด จะผิดมรรยาททนายความไหมนะครับ ถามว่ามันเป็นการประกอบอาชีพหรือเปล่ามันก็ไม่เป็น มันเป็นการดำเนินธุรกิจไหมไม่เป็นนะครับ ถ้าดำเนินธุรกิจอาบอบนวดหรือว่าประกอบอาชีพเป็น บาร์โฮสหรือว่าเป็น ผู้หญิงขายบริการอย่างเนี้ยนะครับ อาจจะมองว่าฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีได้ เข้าใจว่าในปัจจุบันแนวทางการตีความของสภาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงได้นะครับไม่ใช่ว่า จะถกเถียงกันไม่ได้นะครับ เพื่อหรือเป็นประพฤติตนอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเที่ยวอาบอบนวดเนี่ยเป็นการประพฤติตนฝ่าฝืนต่อศีลธรรมไหม ถ้าไม่มีภรรยาไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกไม่มีภรรยาคงไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีลูกมีภรรยาแล้วคงต้องบอกว่าเป็นการฝ่าฝืนนะครับหน้าที่ของการเป็น สามีที่ดีนะครับอย่างเงี้ยมันตีความได้อยู่หรือเกียรติคุณของทนายความ นะครับ อันนี้ก็วางหลักกฎหมายไว้7 8 18นะครับการกระทำของนายปราชญ์ ที่เมื่อทราบข้อเท็จจริง ขออธิบายนิดนึงนะครับว่า คำเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ทราบ คำว่าซึ่งคำว่าที่ที่มันเป็นคำเชื่อมแล้วมันไม่ตรงกับตัวบทจริงๆอ่ะ ไม่ตรงกับข้อบังคับ 100% เนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เป็นเรื่องสาระสำคัญนะ ทีนี้ย่อหน้านี้เขาก็มาปรับบทแล้วนะครับว่าการกระทำของนายปราชญ์ทุนธรรมที่เมื่อทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วนะครับ นายปราชญ์ยังทำการวางแผนวางรูปคดี เป็นการที่นายปราชญ์คุณธรรมสมรู้เป็นใจโดยทางตรง ทำไมไม่ใช้คำว่า เป็นการที่นายปราชญ์คุณธรรม ได้ร่วมมือหรือเข้าเป็นตัวการ กระทำเอกสารหรือหลักฐานเท็จ เป็นการเสี่ยมสอนนางสวยใช้คำที่มันเข้าใจง่ายๆ เพียงแต่มันเป็นคำในภาษาเขียน ดีกว่า สมรู้เป็นใจโดยทางตรง มันฟังแล้วมันขัดขัดกันนะครับ ปกปิดอำพรางทายาทอื่นอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแม้ว่าในเฉลยจะไม่มีซึ่งเป็นพยานที่ควรนำมาศาล และประกอบอาชีพประพฤติตน อันเป็นการฝ่าฝืนศีลธรรมนะครับเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติคุณของทนายความการกระทำของนายปราชญ์จึง เป็นความผิดตามข้อบังคับสภาทนายความอันนี้เขียนให้ครบจึงผิดข้อบังคับ เขาอาจจะใช้คำว่าผิดข้อบังคับนะครับอันนี้ก็ใช้ได้จึงผิดข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาทนายความข้อ7ข้อ8และข้อ18นะหรือจะเขียนอย่างนี้จริงๆอ่ะภาษาไทยเขาไม่ได้ใช้ตัวจุลภาคเอาไว้คั่นนะครับเขาก็ใช้ข้อ7ข้อ8และ ข้อ18อย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นภาษาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เป็นไร อันนี้คือมรรยาททนายความดูที่เขาเฉลยนะเขาเฉลยดูเหมือนสั้นแล้วเราเขียนเยอะยาวไม่ใช่อะไรนะครับเราเขียน ใช้ลายมือ เขาใช้ ตัวพิมพ์นะครับมันก็เลยดูของเราเนื้อหามันเยอะกว่าแต่ลายมือเนี่ยต้องขอชมว่า ลายมือเขาดีนะครับ ลายมือดีเนี่ยถ้าเขียนอย่างเงี้ยอย่างน้อยนะครับคนตรวจก็พยายามให้คะแนน ถ้าท่านอ่านไม่ออกเลยเนี่ย นอกจากมันจะ ทำให้คนตรวจไม่น่าไม่อ่านไม่อยากอ่านแล้วเนี่ยนะครับบางทีเราเขียนผิดเนี่ยเขามองเป็นอื่นไม่ได้เลยเขาให้ผิดเลย เหมือนมันไม่มีโอกาสเลย นะไม่ต่างอะไรกับท่านมีความตั้งใจ นะถ้าเกิดท่านจะทำผิดเขียนผิดเนี่ยเขายังให้คะแนนได้ เพราะว่าท่านมีความตั้งใจเขียนท่านแสดง present ความรู้ของท่านออกมา แต่ถ้าลายมือท่านห่วยแตกเนี่ยนะครับ แย่เนี่ยนะครับ ขอโทษเถอะครับ คำตอบท่านถูกนะเขายังอ่านเป็นผิดได้เลย เพราะว่าท่านเขียนแล้วเขาอ่านไม่ออกไงครับเขาไม่รู้ว่ามันจริง ๆ แล้วมันถูกหรือมันผิด นะครับ เพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ไว้ด้วย นะเรื่องของการ ลายมือนะครับ